สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปน้ำพุฮ้อนสันกำแพงนะครับ ว่ามันจะเป็นจะใดก็เดี๋ยวเราไปผ่อกันที่หั้นนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันก่อนนะครับผม ไปครับผม ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ถึงน้ำพุฮ้อนสันกำแพงแล้วนะครับ ซึ่งราคาเข้าเฮาถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ 40 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตังในกันนะครับ ไปครับผม ไป ไปครับ นี่ครับทุกคน เราก็ได้ไปซื้อไข่ไก่มาแล้วนะครับ แล้วก็ไข่นกกระทานะครับ ถ้าซื้อแผงใหญ่นี่ 40 นะครับ มันจะมีแผงน้อยตวย แต่ว่าเราเอาอันใหญ่มานะครับ เป็น 40 ทั้งหมดเลย แล้วเขามีเขาแถมซอสมาด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเวลาเราต้มนะครับ ก็จะมีนี่ป้ายนี่ ถ้าใครยังไม่สุกนี่ 3 นาทีนะครับ มันก็สุกมาตามระดับมันเนาะ แล้วเราจะต้มประมาณนาทีนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปต้มไข่กันดีกว่าครับ ไปครับ มาครับ เอาไข่ลงครับทุกคน มา เรานี่ลงก่อนครับ ไข่ แล้วก็ไข่นกกระทานะครับ เอาไปรอเวลาก่อนนะครับทุกคน ประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่อ ระหว่างเรารอเวลา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปผ่อวิวรอบๆ กันนะครับ ไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาได้ประมาณ10 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเอาไข่เราไปครับ มาตัวมากัน ตัวมา เอาคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะสุกหรือว่ามันสุกมา นี่แผงแรกนะครับ แผงที่สอง ตัวนี้ไข่นกกระทา ครับเดี๋ยวเราไปแก้กันพอ มา เดี๋ยวเราจะมากินให้ผู้คนพอว่ามันจะเป็นจะได้นะครับมา แกะพอ
ไข่นกกระทานะครับ เลย เปิด สุกนะครับ คนต้มไข่นี่
มันจะว่าเขา
จะถูกใส่ถุงเนื้อ
ทุกคนยอก นี่ทุกคนสีสันน่ากินมากเห็นไหม สีเหลืองเหลืองขาวๆทุกคน
สีเหลืองๆขาวๆ
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นสีดำๆขาวๆอ่ะ
เราแก่ได้แล้วครับไข่นก อยากกินไข่กรอบไหม ไข่กรอบ กินตึงเปลือกเลยกะ
หมดไปแล้วหนึ่งลูก เอาไข่นี่ก่อน
เดี๋ยวไข่ไก่ลูกหนึ่ง โอ้ย ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวจะตักขึ้นมาแล้ว
ยาก
เหมาะขนาดครับ
อันนี้เขาก็แกะไข่เสร็จแล้วนะครับผมโอ้ไข่มันมาสุกเดี๋ยวผมจะดูดกินเลยนะครับ
จด <laughs> หมอ
เหมาะเหลือไข่แดงนะครับผม เหมาะฮะ
ไปเราดูอีกคนนะครับอันนี้ไข่อะไร
นี่ครับเราปรุงเสร็จแล้วนะครับไข่นกกับไข่ไก่ผสมกันนะครับเราจะกินให้ดูนะครับ ดูครับ เราจะซดทีเดียวเลยนะครับ
สด
โอ้เหมาะขนาดครับลงไดซอส
นี่ไข่แดง
เนี่ย
ไข่แดง
ว้า
กิน
เหมาะ
ดู
นี่นะครับไข่นกนะครับไข่นก
หมอ
ล้ำ